นานๆ จะได้กลับมาบ้านพร้อมหน้าพร้อมตากันค่ะ เมนูวันนี้ก็คือต้มอึ่งค่ะทุกคน พอดีช่วงนี้ฝนตกค่ะ ก็เลยได้อึ่งมาค่ะทุกคน เราก็หวังค่ะว่าจะได้อึ่งไข่เยอะๆ แต่ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะทุกคน นานๆ จะได้ทานทีค่ะ ล้อมวงกันแล้วก็จัดการทานกันเลยค่ะทุกคน ที่เห็นอยู่นั่นเสื้อลายๆ คือพี่ชายค่ะ เสื้อดำนี่คือคุณพ่อ เสื้อเหลืองนี่ก็คือแฟนพี่ชายค่ะ ส่วนเสื้อชมพูนี่สุดจัดในบ้านค่ะทุกคน เต้าบาร์โค้ดค่ะทุกคน ทานข้าวอร่อยเลย น้องครีมก็เป็นลูกของพี่สะใภ้ค่ะ นี่ก็คือพี่สาวค่ะ เสื้อลายสก๊อตค่ะทุกคน อันนี้ก็คือหลานค่ะทุกคน นั่งตั้งวงกันไม่ครบหรอกค่ะทุกคน กว่าจะครบวงกันแต่ละทีค่ะ ทยอยกันมานั่งเรื่อยๆ ค่ะทุกคน ลาบไก่ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน สีสันน่าทานไหมคะ ก็คือจะทำเยอะหน่อยค่ะ สมาชิกเยอะค่ะ แม่ก็นั่งล้างกบอยู่ค่ะ อุ้ย ไม่ใช่ ล้างอึ่ง พูดผิดขออภัยนะคะ ล้างไปก็ตะครุบไปค่ะ อึ่งก็กระโดดหนีเรื่อยค่ะ แรงดีไม่มีตกจริงๆ ค่ะ นี่ค่ะ ได้ก็คือซื้อมา 5 โล แล้วก็แบ่งบ้านนู้นบ้านนี้ค่ะทุกคน ซื้อมาแบ่งๆ กันค่ะ ไม่ได้กินทีเดียวนะคะทุกคน อัดใส่ตู้เย็นไว้มั่งค่ะ ต้มแม่น่าจะต้มประมาณโลกว่าได้อยู่มั้งคะทุกคน จับต้มแค่นั้นค่ะ ที่เหลือก็คือล้างค่ะ อัดใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ ขังไว้ เดี๋ยวแบบว่าเวลานั้นไข่เขาจะออกหมดค่ะทุกคน ก็เลยล้างไว้ ล้างไว้ อัดใส่ช่องฟรีซไว้ค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็คือจะกลับหอแล้วค่ะทุกคน ก็เลยบอกแม่ว่าเอาไว้ให้โลนึงเด้อ แม่ก็ว่าจะเอาไว้ยังไง ก็เลยตอนปีที่แล้วอะค่ะ แม่ย่างไปให้ พ่อใหญ่ว่าย่างไม่ค่อยเวิร์กเท่าไหร่ ต้องต้มกินสด แม่ก็เลยเดี๋ยวอัดช่องฟรีซไปให้แล้วกัน ต้มกินสด พ่อใหญ่เพิ่นดูในคลิปอะค่ะ เวลากินต้มอึ่งนะ เพิ่นก็เลยอยากกินบ้างค่ะ อันนี้ก็คือต้มไก่ก็เสร็จแล้วค่ะทุกคน ก็จะเหลือประมาณนี้ค่ะทุกคน นึ่งข้าวเหนียวร้อนๆ กินกับข้าวค่ะ กินข้าวอยู่หม่องใดก็บ่แซ่บคือกินข้าวอยู่บ้านจ้ะ กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาค่ะ มื้อนี้มีเมนูต้มอึ่งค่ะทุกคน ใส่ใบมะขาม แซ่บๆ ซดน้ำฮ้อนๆ จ้ะ เมนูค่อนข้างหลายเมนูค่ะ เพราะว่าสมาชิกค่อนข้างเยอะค่ะ นี่ค่ะ ต้มหน่อไม้ค่ะ กินกับน้ำพริกค่ะ ต้มผักเสี้ยนกะแซ่บเด้อ กินกับข้าวเหนียวเนาะ แล้วก็ต้มไก่ค่ะ เมนูอาหารบ้านๆ ค่ะ ไม่มีอะไรมากมายค่ะ ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆ จิ้มแจ่วสักหน่อย แซ่บขนาด